ตะลึง ช่อพรรณิการ์ สวมชุด POEM แบบเดียวกับ ใหม่ดาวิกา เอวาเอสชัดมาก แบบสับแบบจึ้ง ช่อพรรณิการ์ สวมชุด POEM อวด เอวเอส พร้อมท่าโพสสุดปังก่อนทำแฟนๆฮือฮา เพราะเป็นชุดเดียวกับที่ใหม่ดาวิกาใส่เดินแฟชั่นโชว์ครั้งใหญ่กลางเซี่ยงไฮ้ ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังกับลุคการแต่งตัวที่เป๊ะปังจนหลายๆคนต้องยกนิ้วให้สำหรับช่อ พรรณิการ์ที่ล่าสุดแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังอย่าง POEM POEM ได้โพสต์ภาพเบื้องหลังช่อพรรณิการ์ ใส่ชุดราตรี POEM แบบเดียวกับใหม่ดาวิกาโดยจากภาพจะเห็นว่าสาวช่อนั้นเอาชุดอยู่แบบสุดๆ ไม่จมไม่หายไม่ตายดาวิของจริงโดยชอนชวนลอผู้ก่อตั้งและดีไซเนอร์แบรนด์ POEM ได้โพสต์ภาพเบื้องหลังดังกล่าวผ่านทางอินสตาแกรม ชอนขีดล่าง POEM พร้อมแคปชั่น มีคนจุ่มชุดดาวิกา เนื่องจากชุดที่สาวช่อได้ลองอยู่นั้น คือแบบเดียวกับที่นางเอกสาวใหม่ ดาวิกาได้สวมใส่เพื่อร่วมเดินอวดโฉมคอลเลกชันใหม่ Autumn Winter สองพันยี่สิบสาม ของแบรนด์ POEM ซึ่งถูกจัดขึ้นกลางเมืองเซี่ยงไฮ้ ประเทศจีน เมื่อภาพช่อใส่ชุด POEM ถูกเผยแพร่ลงบนโซเชียลเจ้าตัวก็รีบเข้ามาคอมเมนต์แซวตัวเองทันที ชุดเกือบแตก ก่อนที่ชอนชวนลอจะตอบกลับว่า กว่าจะใส่ได้ต้องใช้ความสวยและความสามารถไปพร้อมๆกัน ก่อนที่สาวช่อจะเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายแบบรับจบว่า ความสามารถของคนรูดซิป ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ สาวช่อใส่ชุดนี้แล้ว เอ วี เอส มาก ด้านแฟนๆ เมื่อได้เห็นภาพเบื้องหลังความความสวยของช่อพรรณิการ์แล้ว ต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเจ้าตัวกันเป็นจำนวนมาก ทั้งบอกว่าทำไมเลิศขนาดนี้ ชุดดำเท่มากเลยพี่ช่อ คุณช่อหุ่นดีมากค่ะ หรือคุณช่อขาสวยมากทำไมอยู่ในชุดนางแบบ ดูอินเตอร์มากหุ่นดีมาก เป็นต้น